กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้วันนี้เว้ยท่านผู้ชมสดๆร้อนๆนะ อันนี้เป็น รถผมเอง นะรถผมเองเว้ยแล้วตอนนี้คือกูลื้อเว้ยลื้อทีนี้ อัดมาอยู่ดีๆเว้ยหลับไปเลย หลับได้ครับท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยมันจะมีนี่เว้ยมันจะมีน้ำเห็นป่ะ นะครับมีคราบน้ำอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าเสามันน่าจะถอนแต่ในใจกูคิดว่าลูกมันละลายนะเว้ยคิดว่าลูกน่าจะละลาย เนี่ยผมเพิ่งจะแกะเสร็จเห็นป่ะผมเพิ่งจะแกะโน่นนี่ด้านเสร็จเห็นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเว้ยว่าเอ่อ มันจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะโอเคท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาแกะมาดู สัตว์ไม่ออก อ้าว กาวมันดีนะฮะกาวดีจัด สัตว์แน่นปึกเลย ออกแล้วออกแล้วละ อยู่ๆมันหลับไปเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กดคันสตาร์ทนะครับกำลังอัดเหมือนมันหายอ่ะ อ้าว โอ้ โอลิงผมขาดนะครับน้ำเข้าหัวท่านผู้ชมดูหัวเทียบผมดิ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมรถมันบิดไม่ขึ้น โอ้นี่นะครับเด็กคราบกาวผมทาไม่ดีมันเข้าไปอุดรูน้ำนะครับ แต่ว่ารถก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะ ความร้อนไม่ได้ขึ้นนะครับ ไอสัตว์โอลิงขาดดูท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ยมันมาจากเสาตัวนี้เว้ยท่านผู้ชมเสาตัวเนี้ยมันน่าจะถอนนะครับตัวเนี้ย เพราะว่าน้ำมันไอ้นี่แล้วผมเวลาผมขันแน่นใช่ป่ะดูนะ รู้สึกว่าเสามันจะหมุนตามด้วยนะเนี่ย มาดูนะว่าเสามันหมุนตามไหม ผมเอะใจมานานแล้วไอ้เสาตัวเนี้ย เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูสภาพลูกสูบนะครับ ได้ไหมเนี่ย อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ หรือมันไม่ได้ถอนวะ แต่มันเหมือนมันถอนเนี่ยเนี่ย เสาถอนนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยขาแน่นเท่าไหร่แม่งก็ไม่แน่นนะครับ อ่านั่นละนั่นละ ไอสัตว์เกี่ยวรูดได้เลย ท่านผู้ชมดูครับขันเท่าไหร่มันก็มันก็ไม่เข้ามันก็ไม่สุดเห็นไหม อันนี้ต้องไปทำเกลียวใหม่นะครับเนี่ยถ้าถ้าไม่ทำมันก็จะถอนอยู่อย่างเงี้ย มันใช้ใช้ไปมันก็ถอนนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพลูกสูบนะเนี่ยท่านผู้ชมลูกสูบไม่เป็นอะไรนะครับโชคดีไปทีแรกผมนึกว่าลูกละลายไปแล้ว สรุปนะครับโอลิงขาดเว้ย ขาดกระจายเลยท่านผู้ชมสรุปขาดนะครับ โอลิงผมกระจายนะฮะเนื่องจากว่าเสามันถอนเว้ยพอเสามันถอนเนี่ยไอ้พวกตรงเนี้ยไอ้พวกห้าตัวมันแน่นนึกออกป่ะห้าตัวมันแน่นตัวเนี้ยมันหลวมพอมันหลวมเนี่ยมันก็เกิดอาการแบบมันโก่งขึ้นนึกออกป่ะมันจะมีต้นหนึ่งที่โก่งขึ้นมาเว้ยคือต้นข้างหลัง พอมันโก่งขึ้นมาเนี่ย น้ำมันก็ซึมเว้ยน้ำมันจะซึมออกตามนี้นะครับแล้วก็ก็พวกกำลังอัดกำลังอัดมันจะซึมนะ เนี่ยพอ เอ่อตัวนี้มันอยู่ไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้อยู่นี่ท่านผู้ชมตัวนี้นะครับตัวเนี้ยมันโก่งขึ้นมาเว้ยพอเห็นหน้ากูป่ะเห็นใช่ไหม
ใช่
พอตัวเนี้ยมันโก่งนึกออกป่ะมันโก่งเพราะมันไม่สนิทอ่ะพอมันไม่สนิทเนี่ยกำลังอัดมันก็แลบเว้ย นะครับ กำลังอัดมันแลบเนี่ยเนี่ยขาดเห็นเห็นเลยเห็นไหม กำลังอัดมันแลบมาตรงเสานะครับ เพราะมันอัดไม่แน่น คือกูอัดแน่นแล้วแหละแต่มันรูดไงพอมันรูดปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้แน่นแล้วถ้าเราจะฝืนใช้ไปก่อนมันใช้ได้นะแต่ว่าเราจะขี่ซัดไม่ได้นะครับ แต่เวลาเนี่ยกูจะไปหาโอลิงจากไหนหัวเทียดิ เวลาเราไปซื้ออ่ะเราต้องเอานี่ไปเทียบนะครับเราต้องเอาตัวโอลิงหรือว่าตัวฝาเราไปเทียบเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย มันทำมาไม่เคยจะมาตรฐานกันสักร้านนะฮะ เคยเคยไปทำโอลิงแต่ละร้านมันทำมาไม่เหมือนกันสักร้านนะฮะ โอเคสรุปว่าเป็นที่อันนี้นะครับ ผมก็ตกใจที่ว่าลูกละล้านที่ว่าเสียตังค์เยอะแล้ว ก็น่าจะเสียพอๆเกือบซื้อลูกใหม่อะนะโอเค คือกระจ่างแล้วว่ามันเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแก้ไขที่หลังนะก็ขอบคุณนะคุณผู้ชมนะขอบคุณ เจ็ดหมื่น ซับนะครับถึง เจ็ดหมื่น ซับแล้วขอบคุณมากเลยนะฮะที่ช่วยกันกดถึงแม้ว่ายอดวิวจะตก แต่แต่ยอดซับขึ้นเรื่อยๆ <laughs> สะทุนมากโอเคโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เวลาผมผมมาให้ดูว่ารถผมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับโอเคคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ